หลายท่านบ่นคิดถึงเหลือเกินว่าอุ้ยอยากให้ฆราวาสผู้ใฝ่รู้มาเล่นออนไลน์สักเกมหนึ่งได้ครับผมก็เลยมา ทำการปลุกตัวเองนะขึ้นมาเล่น playok อีกครั้งหนึ่งเกมนี้เป็นเกม10นาทีครับตั้งมาใครเข้ามาผมก็เล่นหมดนะฮะ ตอนนี้เรทผมตกมาอยู่ 1,500 กว่าๆนะครับเดี๋ยวก็คงจะขึ้นไปใน 1,600 ในไม่ช้านี้ ถ้าได้มีเวลาเล่นนะครับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมแรกของ ปีนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแล้วก็ ไม่ได้เล่นหมากรุกมาตั้งแต่น่าจะพฤศจิกาแล้ว ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ว่างจริงๆเลยอะ แต่ก็เอาเถอะครับวันนี้เราก็เลิกงามยามดีนะได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะ เดินอะไรมาเนี่ยเดินขุนนอกผมเปิดปีกอินทรีเขา เดินอะไรเนี่ยเบี้ยลงมาอะทีนี้ ปัญหาคือเราจะทำเช่นไรต่อ ผมใช้รูปแปลกๆอย่างนี้เลยไงอย่างการกินตัดแล้วก็แทงเบี้ยคือเขาจะแทงเบี้ยไล่เม็ดผมแต่ จังหวะนี้ผมไม่สนใจแล้วแทงไล่โคนไปก่อน
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เฮ้ย เฮ้ย ได้เหรอ ได้ก็เอา เฮ้ยกินแปลกแท้ เฮ้ยคนนี้มันยังไงเนี่ย <laughs> เฮ้ยคุณบ้านใดนี่คุณ เล่นหมากรุกจากที่ใดมานี่ คุณบ้านใดเนี่ย บ้านกกอกหรือเปล่า <laughs> มาจากไหนเนี่ย เฮ้ยหมากรุกไทยก็เดินกันงี้เลยเหรอ ทำเป็นเล่นไป ให้ตายเถอะโรบิน โยนโคนไปเลยดีไหมโยนโคนไปกิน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 ม้ายกจับโพกเข้าไป คือโคนตรงนี้ตันด้วยคุณผู้ชมตอนนี้ผมต้องเคลียร์โคนตอนนี้เขาจะแทงเบี้ย
หมอนี่มันพูดอะไรของมันกันแน่เนี่ย
แทงเบี้ยเสร็จอ๋อแผนเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเดี๋ยว ผมขอเรือผมแถแทแทมาตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าเราจะดั้มโคนลงไปคุณผู้ชมนะอันเนี้ยคือแผนของเราที่เราจงใจไว้นี่ จะหลอกเอาม้าฟรีเขานั่นรู้ใช่ไหมรู้คนนี้เขารู้อยู่ แต่เขาไม่ทันระวังตัวจริงๆแต้มนี้เขาไม่ทันระวังตัวเขาคงกะว่าโคนผมจะต้องถอย อะไรวะเนี่ย
แกงมาก
หมากรุกไทย playok นี่ก็เดินกันเงี้ยเนี่ย นี่ไม่ใช่นะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ขายม้าให้กินฟรีไปเลยกัน ไม่ฟรีไม่ฟรีแต่ว่าคือจะเอาม้าแลกม้าไงประเด็น ไอ้แต้มพอกินตัดเสร็จอะถ้าเขาแทงเบี้ยตัวนี้ลงมาได้เสร็จเมื่อไหร่นะโคนผมขึ้นไปไม่ได้ ผมเลยต้องรีบเดินโคนขึ้นไปไง
อย่างนี้นี่เองทำอย่างนั้นนี่เอง
ผมเล่นซ้อมกับ AI บ่อย AI มันชอบเดินทำนองเนี้ย ผมก็เลยกะว่าเอ้ยลองเอามาประยุกต์ดูมันก็ work ดีนะคุณผู้ชมการซ้อมกับ AI ของผมเนี่ย อะไรวะเนี่ย เขาเดินอะไรอะ <laughs> ที่เดินแปลกมากเลย คือไม่ได้ว่าไม่ดีนะเว้ยแต่แบบ คือ จะไม่รู้จะบุกยังไงนะเขาไม่ให้ความร่วมมือผมอะคุณผู้ชม คุณผู้ชมดีเลยเขาไม่ให้ความร่วมมือผมเลยอะผมบุกไม่ได้อะเนี่ยผมพยายามจะบุกเนี่ยเดี๋ยว คือผมอาจจะต้องโชว์เอาเพลย์เอาม้าไปลง2เบี้ยไงผมกลัวมากกลัวม้าไปลง2เบี้ยแล้วมันแพ้เนี่ย จะหงายลุกก็ไม่ได้หงายลุกก็กินเฉยๆเลยอ่ะ เฮ้ยหรือว่าได้ หงายลุกกินกินตรงนี้กินเฮ้ยม้าหลุดนี่ว่า
อย่างนั้นเจ้านี่อาจจะไม่ใช่เล่นๆแล้ว
สรุปได้หรือไม่ได้ได้ดี ลุกเข้าไป โชว์เอาเพลย์หน่อยดิ เอาเรือกินนะเอาเรือกินดู โอ้โหเอาเรือกินแล้วเจ๊ไหนเจ๊ เอาม้ากินไปอีกตัวเจ๊ ถอยไหมถอยม้าผูกไหมถอยม้าผูกหรือเปล่า
เห็นทีตานี้เขาแพ้แน่ ได้ คิดจะลักไก่เลย
กินตรงนี้จับเบี้ยเอ้ยได้สบายสบายกินกินกิน เอา จับเบี้ยไปโป๊ะ จับเม็ดไปด้วยในตัวนะครับเขาจะเอาม้ามาลุกกับผมนะเชื่อผมไหมเชื่อผมไหม เชื่อผมเถอะว่าเขาจะเอาม้ามาลงผม เนี่ย แต่ว่าจะลงซ้ายลงขวาถ้าลงด้านขวาไม่ค่อยกลัวนะถ้าลงด้านซ้ายน่ากลัวว่าจะมากินเบี้ย แต่ม้าอาจจะหลุด อาจจะกลับบ้านไม่ได้ ร้องไห้ฮือๆอยู่แถวนี้แหละม้าตัวนี้ ขยับขุนหนีเบี้ยฟรีนะเจ๊ ต้องระวังเลยครับแต้มนี้คืออ่านมาแล้ว ไม่ฟลุกแต้มนี้ไม่มีฟลุกว้า เดินหล่อก็พูดได้ กินเบี้ยไปก่อนโป๊ะ ดีไหมดีอยู่แล้วกินฟรียังไงก็ดี <laughs> โล่งใจ ปัญหาของเราคือเราจะส่งโคนไปที่ตำแหน่งจอจาน4อย่างไร ให้โดยเงื่อนไขนะครับโดยเงื่อนไขก็คือม้าเนี่ยยืนจับเด่นๆด้วย แล้วขุนต้องไม่โดนลุกทีนึงไม่งั้นเรือเขาจะฉากเข้ามาในตำแหน่งนี้ได้เห็นไหมโจทย์มันยากนะเนี่ย
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ต้องเคลียร์โจทย์ดีๆ ถ้าเอาโคนขึ้นด้านขวามือคือมันจบแล้วนี่จะกลายเป็นโคนตั้งรับทันทีแต่ผมไม่อยากให้โคนของผมกลายเป็นโคนตั้งรับนั่นไง ทำไมถึงได้ให้ความร่วมมือขนาดนี้จะหงายให้กินฟรีใช่ไหมผมอ่านใจคุณได้นะ
นิวจะไม่ยุ่ง
แต่ว่าคุณลืมอะไรไปอย่างหนึ่งหรือเปล่า คุณเปิดเสร็จแล้วตำแหน่งมันไม่ถูกต้องตำแหน่งมันไม่ดีอ่ะ ถ้าเปิดมาตรงนี้ตำแหน่งไม่ดีนะ เพราะว่าคุณต้องเดินหลายตลบมาก เดี๋ยวขอเช็คความเรียบร้อยอีกสักหนึ่งทีถ้าลงตรงนี้โดนเขาลุกโป๊ะถ้าขยับตรงนี้โดนเรือลุกแต่ไม่เป็นไร ไม่เจ็บไม่เจ็บแน่นอน มาลบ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 ไปไปไป ไปดีกว่า ผมไปแล้วไม่สู้ครับผมบอกสู้ฮะ
ฉันไม่สู้ ไม่สู้ มาไม้ไหน โอ้โหยทำไมโคตรเซียนหมอบทุกตาวะ
เขาใช้หลักจิตวิทยาทำให้ฝ่ายตรงข้ามมีอารมณ์ไงล่ะ
คือเขาจะเอาเม็ดลงมาใช่เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมคิดอยู่นะ จะเดินอะไรดีระหว่างการเดินเบี้ยไปหงายซึ่งเป็นแต้มที่คมมาก กับเดินม้าไปทำอะไรไม่รู้ผมเลือกที่จะเดินอะไรที่มันคมๆเหมือนการเดิน เบี้ยไปหงายนั่นผมรู้สึก ผมถูกโฉลกกับการเดินเบี้ยไปหงายเพราะขุนเนี่ยเขาโดนกดอยู่ถ้าเราหงายเบี้ยเสร็จแล้วเราชักเบี้ยกลับมานั่นหมายความว่าเราจะได้กินม้าฟรี แต่สำหรับตอนนี้เขาจะกินโคนผมแล้ว คุณพระ โอ้ ทำไมท่านจะกินโคนผมเล่าจะกินทำไมเหรออ๋อจะกินม้าเหรออ๋อพี่จะกินม้าผมเหรอ งั้นผมกินม้าพี่เหมือนกันเอาดิแลกกัน อ๋อนึกว่ากินได้คนเดียวเหรอ ไม่ใช่นะ พี่กินผมกินม้ากินก็กินครับโป้งเข้าไปลุกเข้าไป ถ้าเดินอะไรไม่ดีขออภัยด้วยกันนะ เกมนี้อินไปหน่อยนะ ลุกไปอีกลุกไปอีก เรือลุก ขุนไปไหนไม่รู้ลุกไปอีกได้ไหมเนี่ย เพลินเกินแล้ว หรือจะฉากม้าหลบไปก่อนเฮ้ย เดินอะไรได้วะเนี่ย เอายอมแพ้ไปแล้วเอ้ยเวลาหมดวะไม่ใช่ไม่ใช่เขายอมแพ้นะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามและไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายทุกคน
What is reflected in my eyes? Now the moonlight in a starless midnight. A shower song the people passing by. One is so small and the world so wide. Every step forward echoes a sigh. I reach out for the halo far up high. Deeply engrave my memories. Some are not forgotten indeed. Someone has come before is waiting me. Once I remember all the tales written inside this world, no more thrill. I'll follow all my heart used to believe.